สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดใหญ่ที่เราเตรียมมานะครับ กับข่าวที่เพิ่งเอ่อฮือฮากันไปทั่วโลกเลย เมื่อ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอง เมื่อ NASA ประกาศว่ายาน Perseverance อาจจะนะครับ อาจจะค้นพบสิ่งที่เรียกว่าร่องรอยบ่งชี้ทางชีวภาพที่เป็นไปได้บนดาวอังคาร โอ้โห แค่ชื่อก็ฟังดูน่าตื่นเต้นมากๆแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นข่าวใหญ่จริง ๆ ค่ะ จุดประกายความหวังแล้วก็เอ่อความสนใจในวงการวิทยาศาสตร์อย่างมากเลย แต่แน่นอนค่ะว่าเราก็ต้องฟังหูไว้หู แล้วก็ทำความเข้าใจรายละเอียดกันให้ดีๆ ก่อน วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ไอ้หลักฐานที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงน่าสนใจ แล้วเอ่อการจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้มันแน่ชัดเนี่ยนะ มันถึงต้องอาศัยภารกิจที่แบบท้าทายมากๆ อย่าง Mars Sample Return หรือ เอ็ม เอส อาร์ เพื่อนำตัวอย่างกลับมาที่โลกค่ะ
ครับผมเข้าใจเลย งั้นวันนี้เราจะมาลงลึกกันตั้งแต่ตัวการค้นพบทางวิทยาศาสตร์เลย ไปจนถึงความท้าทายที่มันใหญ่มากๆ ทั้งด้านวิศวกรรม งบประมาณ การเมือง แล้วก็เอ่อความปลอดภัยด้วยของการนำตัวอย่างกลับมา ข้อมูลทั้งหมดนี้เราก็กลั่นกรองมาจากรายงาน แล้วก็บทความวิชาการล่าสุดหลายชิ้นเลยนะครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ คือการค้นพบนี้มาจากรายงานในวารสาร Nature เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จุดที่ยาน Perseverance สำรวจเนี่ย คือบริเวณที่เรียกว่า แนวหิน Bright Angel ค่ะ อยู่ในแอ่ง Jezero ที่เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเคยเป็นทะเลสาบโบราณมาก่อน ตัวอย่างที่สำคัญมาก ๆ ที่ชื่อว่า Sapphire Canyon เนี่ย ถูกเก็บมาจากหินก้อนหนึ่งชื่อ Cheyava Falls เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณนี้จะอยู่ในหุบเขาที่เรียกว่า Nérée Vallis ค่ะ
หุบเขาเนเรเทวาลิส อืม จุดนี้มันมีอะไรพิเศษหรอครับ
คือตอนแรกนะคะ เราก็คิดว่ามันเป็นแค่ร่องน้ำที่แบบเคยมีน้ำไหลผ่านธรรมดา แต่พอไปดูใกล้ ๆ ด้วยเครื่องมือบนยาน กลับพบว่าเป็นหินโคลน ซึ่งปกติแล้วหินโคลนเนี่ยมักจะเกิดในทะเลสาบที่น้ำนิ่ง ๆ มากกว่า นักวิจัยอย่างอเล็กซ์โจนส์จาก Imperial College ถึงกับบอกว่ามันเอ่อน่าประหลาดใจมากเลยนะ ที่เจอหลักฐานตะกอนทะเลสาบในหุบเขาที่เป็นเหมือนแม่น้ำแสดงว่าในอดีตอันไกลโพ้นเลย บริเวณนี้อาจจะเคยถูกน้ำท่วมขัง กลายเป็นสภาพแวดล้อมแบบทะเลสาบน้ำตื้นๆ ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่แบบน่าจะดีมากๆเลยต่อการดำรงอยู่ของพวกจุลินทรีย์อะค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วในตัวอย่างหิน Sapphire Canyon โดยตรงเลยแหละครับ เจออะไรที่ทำให้มันกลายเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้
แร่ธาตุพวกนี้มันไม่ได้กระจายตัวแบบมั่วๆนะคะ มันเรียงตัวกันเป็นรูปแบบเฉพาะ ที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าลายเสือดาวอะค่ะ เป็นจุดๆ ขนาดเล็กๆ ระดับมิลลิเมตร เหมือนเป็นแนวร่องรอยของปฏิกิริยาเคมีบางอย่างที่เกิดขึ้นในหิน ซึ่งเขาก็ตรวจวัดด้วยเครื่องมืออย่าง พี ไอ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ Sherlock บนยาน Perseverance นั่นแหละค่ะ
รูปแบบลายเสือดาว กับสารอินทรีย์ แล้วก็แร่ธาตุพวกนั้น อืมทำไมการรวมกันแบบนี้มันถึงสำคัญ จนเรียกว่าเป็นร่องรอยบ่งชี้ทางชีวภาพที่เป็นไปได้ล่ะครับ
ค่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยคือ ไม่ใช่แค่การเจอสารอินทรีย์ หรือว่าเจอแร่ฟอสเฟตอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่เป็นการเจอพร้อมกันในรูปแบบการจัดเรียงตัวที่มันดูไม่ธรรมดา แล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมทางธรณีวิทยา ที่คำอธิบายด้วยกระบวนการทางเคมีแบบปกติ ที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ดูจะยังอธิบายได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ รูปแบบแล้วก็องค์ประกอบทางเคมีแบบนี้อาจจะเป็นผลพวงมาจากกิจกรรมของจุลินทรีย์ในอดีตก็ได้ค่ะ
กิจกรรมของจุลินทรีย์ แบบไหนครับ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
ก็เป็นไปได้ว่าจุลินทรีย์โบราณอาจจะใช้สารเคมีในหินเป็นแหล่งพลังงานนะคะ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์ซึ่งมันเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอน คล้ายๆ กับการหายใจหรือว่าการเผาผลาญอาหารของสิ่งมีชีวิตบนโลกเรานี้แหละค่ะ แล้วกระบวนการเมตาบอลิซึมนั้นก็ทิ้งร่องรอยเป็นแร่ธาตุแล้วก็สารอินทรีย์ในรูปแบบเฉพาะที่เราเห็นนี่แหละค่ะ การผสมผสานกันของหลักฐานหลาย ๆ อย่าง ทั้งสารอินทรีย์ แร่ธาตุ รูปแบบการเรียงตัว แล้วก็สภาพแวดล้อมทำให้มันถูกจัดว่าเป็นร่องรอยบ่งชี้ทางชีวภาพที่เป็นไปได้นะคะ
แต่คำว่าเป็นไปได้นี่ก็ยังหมายความว่ายังไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดเจนมาก ๆ อย่างที่ศาสตราจารย์ซันจิฟ กุปตา ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมวิจัยจาก Imperial College เขาก็เน้นย้ำนะคะว่า นี่ยังไม่ใช่การค้นพบสิ่งมีชีวิต เป็นเพียงแค่หลักฐานชิ้นสำคัญที่มันชวนให้สงสัย แล้วก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างละเอียดเท่านั้นเลยค่ะ การยืนยันจริง ๆ เนี่ยต้องอาศัยการวิเคราะห์ในห้องแลบบนโลก ด้วยเครื่องมือที่มันซับซ้อนกว่าบนยานมาก ๆ ถึงจะบอกได้ว่ามันเกิดจากสิ่งมีชีวิตจริง ๆ หรือว่าเกิดจากกระบวนการทางเคมีอื่น ๆ ที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจดีพอก็ได้
อ๋อครับ แล้วมันมีคำอธิบายอื่นที่เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต
มีแน่นอนค่ะ กระบวนการทางเคมีที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต หรือที่เราเรียกว่ากระบวนการอชีวนะ abiotic processes ก็สามารถสร้างแร่ธาตุพวกนี้ขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่ปัญหาก็คือกระบวนการเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วมักจะต้องการสภาวะที่ค่อนข้างแบบสุดขั้วหน่อย เช่น อุณหภูมิสูงมากๆ หรือว่ามีความเป็นกรดจัดๆ ซึ่งหลักฐานทางธรณีวิทยาในบริเวณที่พบตัวอย่างเนี่ย มันไม่ได้บ่งชี้ว่าเคยมีสภาวะแบบนั้นเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเท่าไหร่ ส่วนความเป็นไปได้ที่ว่าสารอินทรีย์อาจจะไปช่วยเร่งปฏิกิริยาเหล่านี้ในอุณหภูมิต่ำๆได้ไหม อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อไปค่ะ
ฟังดูเหมือนว่าต่อให้มีคำอธิบายอื่น แต่หลักฐานที่ชี้ไปทางสิ่งมีชีวิตก็ดูมีน้ำหนักอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ
วิทยาศาสตร์ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยในการสรุปผล เขาจึงจำเป็นต้องนำตัวอย่างกลับมาวิเคราะห์บนโลก เพื่อใช้เครื่องมือที่ละเอียดอ่อนที่สุด แล้วก็ประเมินตามกรอบมาตรฐาน อย่างเช่นสเกลที่ชื่อ CODE นะคะ Confidence of Life Detection ซึ่งมันเป็นมาตรวัดระดับความมั่นใจในการตรวจพบสิ่งมีชีวิต เพื่อให้แน่ใจจริง ๆ ว่าหลักฐานนั้นมันหนักแน่นพอ อ้ออีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือร่องรอยนี้พบในชั้นหินที่ดูจะอายุน้อยกว่าที่เคยคาดการไว้ ซึ่งมันอาจจะบอกเป็นนัยยะว่า ดาวอังคารอาจเคยเอื้อต่อชีวิตได้นานกว่า หรือว่ามีชีวิตเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใหม่กว่าที่เราเคยคิดกันไว้ก็ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือตอนนี้เรามีเหมือนผู้ต้องสงสัยที่น่าสนใจมาก ๆ อยู่ในหลอดทดลองบนดาวอังคารเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญว่า จะพากลับมาสอบสวนที่โลกยังไง นี่คือภารกิจ Mars Sample Return หรือ เอ็ม เอส อาร์ ใช่ไหมครับ ฟังชื่อเหมือนไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ แค่ไปเก็บตัวอย่างแล้วกลับมา
แม้ชื่ออาจจะฟังดูตรงไปตรงมานะคะ แต่กระบวนการจริง ๆ นี่คือแบบซับซ้อนระดับสุดยอดเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ส่งยานลำเดียวไปแล้วจบนะคะ แต่เป็นโครงการที่ต้องใช้ยานอวกาศหลายลำมาก ๆทำงานประสานกันอย่างแม่นยำ ข้ามระยะทางหลายร้อยล้านกิโลเมตรเลย ใช้เวลาหลายปีแล้วก็เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศด้วย คือ NASA กับ อี เอส เอ หรือองค์การอวกาศยุโรปนะคะ ความท้าทายทางเทคโนโลยีนี้มหาศาลเลย
โห มันซับซ้อนขนาดไหนครับ พอจะเล่าภาพรวมคร่าวๆให้ฟังได้ไหมครับว่า เดิมทีเนี่ยเขาต้องทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แผนเดิมซึ่งเอ่อก็มีการปรับเปลี่ยนไปบ้างแล้วนะคะ คือ หนึ่ง. ยาน Perseverance ทำหน้าที่เหมือนนักธรณีวิทยาภาคสนามเลยค่ะ เก็บตัวอย่างหินใส่หลอดพิเศษ แล้วก็วางไว้ตามจุดต่างๆ หรือบางทีก็เก็บไว้กับตัวยานเอง สอง. จากนั้นก็ต้องส่งยานลงจอดอีกลำ เรียกว่า Sample Retrieval Lander หรือ เอส อาร์ แอล ไปลงใกล้ๆ ยานลำนี้จะแบกเอาจรวดขนาดเล็กชื่อ Mars Ascent Vehicle หรือ เอ็ม เอ วี กับแขนกลไปด้วย สาม. ตอนแรกเลยมีแผนจะส่งรถโรเวอร์จิ๋วๆ ชื่อ Sample Fetch Rover หรือ เอส เอฟ อาร์ ของทางยุโรปไปตระเวนเก็บหลอดตัวอย่างกลับมาที่ยานลงจอด แต่แผนนี้เหมือนจะถูกตัดไปแล้วค่ะในปัจจุบัน
อ้าว ตัดไปแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาปรับแผนแล้ว เดี๋ยวจะเล่าต่อนะคะ สี่. พอได้ตัวอย่างมาที่ยานลงจอดแล้ว แขนกลที่ชื่อ Sample Transfer Arm หรือ เอส ที เอ จะทำหน้าที่บรรจุมันเข้าไปในแคปซูลที่อยู่บนยอดจรวด เอ็ม เอ วี ห้า. จากนั้นก็ถึงคิวของจรวด เอ็ม เอ วี ที่จะยิงตัวอย่างขึ้นจากพื้นผิวดาวอังคารค่ะ อันนี้คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะ ส่งแคปซูลตัวอย่างหรือ โอ เอส Orbiting Sample ขึ้นไปลอยลอในวงโคจร หก. ในระหว่างนั้นก็จะมียานอีกลำที่ชื่อ Earth Return Orbiter หรือ อี อาร์ โอ ของยุโรป เดินทางไปรอรับอยู่ในวงโคจรรอบดาวอังคารอยู่แล้ว เจ็ด. ยาน อี แอล โอ ก็จะใช้ระบบพิเศษชื่อ ซี ซี อาร์ เอส Capture Containment and Return System เข้าไปจับแคปซูล โอ เอส อันนั้น แล้วก็บรรจุมันลงในระบบกักเก็บที่ปลอดภัยซ้ำอีกหลายชั้น สุดท้ายก็ใส่เข้าไปในแคปซูลสำหรับเดินทางกลับโลก หรือ อี อี เอส Earth Entry System แปด. ยาน อี อาร์ โอ ก็จะพาเจ้าแคปซูล อี อี เอส นี้เดินทางกลับมายังโลก พอใกล้ถึงก็จะปล่อย อี อี เอส ให้ตกลงสู่ชั้นบรรยากาศโลก ลงจอดแบบไม่มีร่มชูชีพนะคะ ในพื้นที่ที่กำหนดไว้ในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาค่ะ
โห ฟังเออเหมือนแข่งปฏิบัติการในหนังสายลับอวกาศเลยนะครับเนี่ย แต่ละขั้นตอนนี้ดูเสี่ยงแล้วก็ท้าทายมากๆ แล้วสถานการณ์ปัจจุบันของแผนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่าเจอปัญหาอยู่ไม่ราบรื่นเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เจอปัญหาใหญ่เลย โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณที่มันบานปลายกว่าที่คาดการไว้มาก อาจจะสูงถึง สิบเอ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว ประกอบกับความล่าช้าทางเทคนิคบางอย่างทำให้ NASA ต้องเอ่อเบรกโครงการ เอ็ม เอส อาร์ ไว้ชั่วคราวก่อนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกลับไปทบทวนแผนกันใหม่หมดเลยค่ะ
แล้วตอนนี้มีข้อเสนอแผนใหม่หรือว่าทางเลือกอะไรออกมาบ้างครับ
เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เองค่ะ NASA เสนอ สอง แนวทางหลักๆสำหรับตัวยานลงจอดหรือ เอส อาร์ แอล นะคะ ให้รัฐบาลทรัมป์ชุดใหม่ตัดสินใจ แนวทางแรกคือพยายามใช้เทคโนโลยีเดิมที่พิสูจน์แล้วอย่างระบบ Sky Crane ที่เคยใช้กับยาน Curiosity แล้วก็ Perseverance แต่อาจจะปรับขนาดยานลงจอดให้เล็กลง คาดว่าใช้งบประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านเหรียญ ส่วนแนวทางที่ สอง คือหันไปใช้ยานลงจอดขนาดใหญ่จากบริษัทเอกชน ซึ่งอาจจะถูกกว่านิดหน่อยประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญ แต่ทั้งสองทางเลือกนี้ก็ยังคาดว่าจะนำตัวอย่างกลับมาได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง โน่นเลยค่ะ ก็ยังอีกนานพอสมควร
อืม แล้วเรื่องงบประมาณเร่งด่วนที่เขาต้องการล่ะครับ เห็นว่าต้องใช้เงินก้อนแรกก่อน
ใช่ค่ะ ทั้งสองทางเลือกนี้ต้องการงบเบื้องต้นประมาณ สามร้อย ล้านเหรียญทันทีเลย เพื่อเริ่มงานออกแบบแล้วก็พัฒนาให้ทันปล่อยยานในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แต่ก็อย่างที่ทราบกันนะนะคะว่าสถานการณ์งบประมาณก็ยังไม่แน่นอนนัก รัฐบาลชุดปัจจุบันอาจจะเน้นไปที่โครงการส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์มากกว่า แล้วก็ในสภาคองเกรสเองก็ยังมีความเห็นต่างกันอยู่ทำให้โครงการ เอ็ม เอส อาร์ ยังอยู่ในภาวะที่แบบไม่แน่นอนสูงมากๆค่ะ
ครับผม แล้วนอกจากเรื่องยานลงจอด แผนที่ปรับปรุงใหม่ มีอะไรเปลี่ยนไปอีกบ้างครับ นอกจากเรื่องตัดโรเวอร์ยุโรปออกไป
การเปลี่ยนแปลงสำคัญอีกอย่างก็คือ อย่างที่บอกไปว่าตัดรถโรเวอร์เก็บตัวอย่างของยุโรป เอส เอฟ อาร์ ออกไป แล้วจะให้ยาน Perseverance เนี่ยทำหน้าที่ขับไปส่งมอบตัวอย่างให้ยานลงจอดโดยตรงแทนเลย โดยมีเฮลิคอปเตอร์สำรองสองลำ เป็นแผน สอง เผื่อกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ก็เริ่มมีเสียงจากภาคเอกชน อย่าง Lockheed Martin หรือว่า Rocket Lab ที่เสนอตัวเข้ามาว่าสามารถทำภารกิจนี้ได้ถูกกว่าแล้วก็เร็วกว่าด้วย อาจจะกลับมาได้เร็วถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เลย แม้ว่า NASA จะยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอนี้อย่างเป็นทางการนะคะ แต่มันก็สะท้อนแนวโน้มที่ว่าอาจจะต้องพึ่งพาเอกชนมากขึ้นในอนาคตก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ แล้วมีปัจจัยอื่นเข้ามาแทรกแซงทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีกไหมครับ
มีค่ะ ปัจจัยสำคัญเลยคือประเทศจีนที่ประกาศแผนจะส่งภารกิจนำตัวอย่างกลับจากดาวอังคารของตัวเองเหมือนกัน แล้วก็อาจจะไปถึงดาวอังคารได้เร็วกว่าด้วย คือราวๆปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แถมยังอาจจะเล็งไปที่บริเวณเดียวกันกับที่ Perseverance เจอหลักฐานที่น่าสนใจนี้ด้วยนะคะ
โอ้โห
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็สร้างแรงกดดันแล้วก็ความซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปอีกทั้งในแง่ของการแข่งขัน แล้วก็ความร่วมมือระหว่างประเทศเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับว่ามันท้าทายรอบด้านจริง ๆ ทั้งเทคโนโลยี งบประมาณ การเมือง การแข่งขัน แต่มันมีอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ คือเรื่องของการนำกลับมานี่แหละ มันมีคำถามเรื่องความปลอดภัยต่อโลกของเราเองด้วย
บี พี พี เป็นหลักการที่มีมานานแล้ว ตั้งแต่สนธิสัญญาอวกาศปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โน่นเลยค่ะ เป้าหมายคือต้องป้องกันไม่ให้สิ่งมีชีวิตหรือสสารใด ๆ จากนอกโลก ที่อาจจะเป็นอันตราย เข้ามาปนเปื้อนหรือว่าทำลายชีวมณฑลของโลกได้ แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วนะคะ นักวิทยาศาสตร์จะประเมินว่าความเสี่ยงที่ตัวอย่างจากดาวอังคารจะมีเชื้อโรค หรือสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายต่อโลกเนี่ยมันต่ำมากตาม เพราะว่าสภาพแวดล้อมบนดาวอังคารปัจจุบันมันโหดร้ายมาก แล้วก็จริง ๆ โลกกับดาวอังคารก็มีการแลกเปลี่ยนหินอุกกาบาตกันอยู่แล้วตามธรรมชาติ แต่ความเสี่ยงมันก็ไม่ใช่ศูนย์นะคะ
ไม่ใช่ศูนย์ แปลว่าต้องปลอดภัยไว้ก่อนเสมอ ต้องเข้มงวดสุด
หลักการคืออย่างนั้นเลยค่ะ ต้องใช้แนวทางที่เข้มงวดที่สุด คือต้องออกแบบระบบให้สามารถกักเก็บสสารจากดาวอังคารได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ให้มีอะไรเล็ดลอดออกมาได้เลย โดยเฉพาะพวกอนุภาคขนาดเล็กมาก ๆ ระดับนาโนเมตร ภารกิจ เอ็ม เอส อาร์ จึงถูกจัดเป็นภารกิจประเภท วี อาร์ หรือ Restricted Earth Return ซึ่งมีข้อกำหนดด้านความปลอดภัยและการกักกันที่เข้มงวดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยค่ะ
แล้วแผนการป้องกันที่ว่านี่เขาทำกันยังไงบ้างครับ มันซับซ้อนแค่ไหนครับเนี่ย
ของยานที่สัมผัสกับดาวอังคารโดยตรง จะกลับมาสัมผัสกับโลกได้ ขั้นตอนสำคัญสำคัญจะเกิดขึ้นบนยาน อี อาร์ โอ ที่โคจรรอบดาวอังคาร หลังจากที่มันจับแคปซูลตัวอย่าง โอ เอส ได้แล้วนะคะ คือ หนึ่ง ฆ่าเชื้อภายนอก พื้นผิวด้านนอกของแคปซูล โอ เอส จะถูกทำให้ปลอดเชื้อ ซึ่งแผนปัจจุบันคือใช้รังสี ยู วี ค่ะ เพื่อกำจัดฝุ่นผงจากดาวอังคารที่อาจจะเกาะติดอยู่ สอง บรรจุซ้ำซ้อน จากนั้นแคปซูล โอ เอส ที่สะอาดแล้วจะถูกนำไปใส่ไว้ในภาชนะปลอดเชื้ออีกชั้นหนึ่ง เรียกว่า เอส ซี วี Secondary Containment Vessel กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ซี โอ เอส หรือ Contain โอ เอส สาม ห่อหุ้มขั้นสุดท้าย แล้วเจ้า ซี โอ เอส นี่ก็จะถูกบรรจุเข้าไปในยานนำกลับโลก หรือ อี อี เอส ที่มีเกราะกันความร้อน แล้วทั้งหมดนี้ยังถูกหุ้มด้วยเกราะป้องกันอุกกาบาตขนาดเล็กอีกชั้นระหว่างเดินทางกลับค่ะ
โห ฟังดูเป็นการผนึกที่แน่นหนาหลายชั้นมากๆเลยนะครับ แล้วตอนกลับมาถึงโลกล่ะครับ จะปลอดภัยได้ยังไง แคปซูลมันจะตกลงมาเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ พอใกล้ถึงโลกยาน อี เอส อาร์ โอ จะปล่อยเฉพาะแคปซูล อี อี เอส ที่ห่อหุ้มตัวอย่างไว้อย่างแน่นหนาให้ตกลงมาในพื้นที่เป้าหมายที่รัฐยูทาห์แคปซูลนี้ถูกออกแบบให้แข็งแรงทนทานมากพอที่จะกระแทกพื้นด้วยความเร็วสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องใช้ร่มชูชีพเลยค่ะ
ไม่ต้องใช้ร่มเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงที่ระบบร่มชูชีพอาจจะทำงานผิดพลาด แล้วก็ต้องมั่นใจว่าตัวอย่างข้างในยังถูกกักเก็บอย่างปลอดภัย ส่วนยานแม่ อี เอส อาร์ โอ นะคะ หลังจากปล่อยแคปซูล อี อี เอส แล้วก็จะจุดเครื่องยนต์เบี่ยงเส้นทางตัวเอง หนีออกจากวงโคจรโลกไปโคจรรอบดวงอาทิตย์แทน เพื่อไม่ให้ตัวเองหรือชิ้นส่วนอื่น ๆ ที่อาจจะปนเปื้อน กลับมาตกสู่โลกได้อีก อย่างน้อยก็ในร้อยปีข้างหน้านะคะ
อืมหืมเป็นกระบวนการที่คิดมาอย่างรอบคอบจริง ๆ นะครับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดเลย
ใช่ค่ะ ระบบสำคัญสำคัญถูกออกแบบให้ทนทานต่อความผิดพลาดซ้ำซ้อน มีการติดตามและควบคุมอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะช่วงที่ใกล้โลก มีศูนย์ควบคุมสำรอง แล้วก็มีคณะกรรมการอิสระคอยตรวจสอบความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วยค่ะ
ครับผม และในทางกลับกันล่ะครับ การป้องกันไม่ให้เราเอาเชื้อโรคจากโลกไปปนเปื้อนดาวอังคาร หรือ forward protection กับประเด็นทางจริยธรรม มีการพิจารณาเรื่องพวกนี้ด้วยไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็สำคัญไม่แพ้กันเลย การป้องกันไปข้างหน้าหรือ เอฟ พี พี Forward Planetary Protection ก็ต้องทำอย่างเข้มงวดเหมือนกัน ยาน อี อาร์ โอ แล้วก็ระบบต่างๆ ต้องถูกควบคุมไม่ให้ตกกระแทกดาวอังคาร โดยเฉพาะในบริเวณที่อาจจะมีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อสิ่งมีชีวิต เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ทางวิทยาศาสตร์ของดาวอังคารเอาไว้ รวมถึงการจัดการชิ้นส่วนที่อาจจะถูกทิ้งระหว่างทางด้วยค่ะ ส่วนประเด็นทางจริยธรรม ก็เริ่มมีนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็นักปรัชญาตั้งคำถามที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะว่า นอกเหนือจากการปกป้องโลก และปกป้องวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย เราในฐานะมนุษยชาติ มีสิทธิ์แค่ไหนที่จะเข้าไปแทรกแซง หรืออาจจะถึงขั้นทำลายระบบนิเวศ หรือชีวมณฑลต่างดาวที่อาจจะมีอยู่จริง ก็มีข้อเสนอว่าควรจะต้องมีการพูดคุยถกเถียงกันในวงกว้างอย่างเปิดเผย ไม่ใช่แค่ในหมู่นักวิทยาศาสตร์ เพื่อกำหนดกรอบจริยธรรมที่เหมาะสมก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้ หรือก่อนที่จะเกิดปัญหาขึ้นจริง ๆ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็ยังต้องพิจารณากันต่อไปค่ะ
ครับ สรุปภาพรวมทั้งหมดก็คือ เรากำลังอยู่บนจุดที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย คือการเจอหลักฐานที่อาจชี้ว่าเราไม่ได้อยู่ลำพังในระบบสุริยะ แต่การจะพิสูจน์ให้แน่ชัดเนี่ยต้องอาศัยภารกิจที่ซับซ้อน แพง และก็อย่างเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนรอบด้าน ทั้งเทคโนโลยี งบประมาณ การเมือง และก็การแข่งขัน แถมยังต้องจัดการกับความเสี่ยงด้านความปลอดภัย และก็คำถามเชิงจริยธรรมอีก ทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพอะไรที่ใหญ่กว่านั้นไหมครับ
มันสะท้อนภาพที่ชัดเจนมากเลยค่ะว่าการตามหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกคือหนึ่งในความพยายามทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ท้าทายแล้วก็มีเดิมพันสูงที่สุดของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ วิทยาศาสตร์กำลังผลักดันเทคโนโลยีไปสู่ขีดจำกัดที่ไม่เคยมีมาก่อน บีบให้เกิดทั้งความร่วมมือแล้วก็การแข่งขันในระดับโลกอย่างเข้มข้น และที่สำคัญที่สุดนะคะ มันบังคับให้เราต้องหันกลับมาตั้งคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับตัวตนของเรา ตำแหน่งแห่งที่แล้วก็ความรับผิดชอบของเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ค่ะ
เป็นประเด็นที่ชวนให้ครุ่นคิดจริง ๆ ครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าอีกหน่อย ถ้าสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าตัวอย่างจากซัฟฟาแคนยอนหรือตัวอย่างอื่น ๆ ที่จะตามมา สามารถยืนยันได้จริง ๆ ว่า เคยมีสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม การค้นพบนั้นจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อเรื่องต้นกำเนิดของชีวิต ไม่ใช่แค่บนดาวเคราะห์สีแดงดวงนั้น แต่อาจจะย้อนกลับมาถึงความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตบนโลกของเราเองด้วยได้อย่างไรบ้าง น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่ต้องเก็บไปขบคิดกันต่อยาวๆเลยนะครับ